สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้พบกันวันเสาร์ที่สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้วัน ฉลองนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ พระสงฆ์และองค์อุปถัมภ์ของมิสซังนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีนามชื่อนักบุญฟรังซิสเซเวียร์นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ประวัติของท่านนั้นก็เป็นที่คุ้นหูและเราก็คุ้นชินกับเรื่องราวของท่านนะครับ มีเขียนไว้นะครับได้ บันทึกไว้นะครับ บอกว่า ความคิด ที่ว่าในแผนการของพระเจ้าจะทรงทำให้ท่านได้กลายเป็นหนึ่งในบรรดานักบุญมิชชันนารีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตามแบบอย่างนักบุญเปาโลข้าสาวกนั้นไม่เคยอยู่ในหัว ของขุนนางหนุ่มชาวบาสผู้นี้เลย ท่านเพียงอยากเป็นนักการศึกษานักปรัชญาผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น หรือไม่ก็ประกอบอาชีพทางศาสนจักรให้กับบ้านเกิดของท่าน ซึ่งบิดาของท่านเป็นประธานของสภาขุนนาง แต่เมื่อร่ำเรียนอยู่ที่มหาลัยปารีสที่มีชื่อเสียงท่านได้ถูกเกลี้ยกล่อม โดยนักบุญอิกยาซิโอแห่ง โลโยลา ซึ่งตลอดเวลาสองปีที่อยู่ด้วยกันนั้นได้เตือนท่านอย่างไม่หยุดหย่อนว่าประโยชน์อะไรจะได้ทั้งโลกเป็นกรรมสิทธิ์แต่ต้องมาเสียวิญญาณไป ฟรังซิสเซเวียร์เกิดเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนหนึ่งพันห้าร้อยหก บิดา เป็นท่านเป็นลูกคนที่สองในจำนวนเจ็ดคน ได้ปริญญาเข้า เป็นคณะเยสุอิตครั้งแรกเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ และบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถวายมิสซาแรกหลังจากจำศีลอย่างเคร่งครัดและเตรียมจิตใจอย่างดีเป็นเวลาสี่สิบวัน หลังจากเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงหนึ่งทำให้ต้องหยุดการเทศน์ที่เมืองโบโลญญาอิตาลี และในขณะที่รับหน้าที่เลขาให้นักบุญอิกยาซิโอที่กรุงโรม ก็มีเสียงเรียกร้องจากกษัตริย์จอห์นที่สามของประเทศโปรตุเกสให้ส่งมิชชันนารีเยสุอิตไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันออกอีสต์อินเดีย เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นที่ร้องขอมาฟรังซิสได้ออกเดินทางพร้อมกับทูตโปรตุเกสข้ามภูเขาแอลป์และสเปนไปกรุงลิสบอนเป็นเวลาสามเดือน และเริ่มเดินทางทางเรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไมล์ใช้เวลาสิบสามเดือน เพราะต้องหยุดเดินเรือช่วงหนาว ที่โมซัมบิก และในที่สุดเมื่อวันที่หกพฤษภาคมหนึ่งห้าสี่สอง ก็มาขึ้นฝั่งที่เมืองกัวบนฝั่ง ด้านตะวันออกของอินเดีย ด้านตะวันตกของอินเดีย ซึ่งเป็นศูนย์กลางกิจการของโปรตุเกสทางทิศตะวันออก ที่นี่ฟรังซิสสารวนกับการเรียนภาษาท้องถิ่น เอาใจใส่และพยาบาลคนเจ็บไข้ เทศและสอนคำสอน จากเมืองกัวท่านได้ลงไปทางทิศใต้ และใช้เวลาสองปีกับชาวประมงที่หาไข่มุกเรียนภาษาของพวกเขาและสอนพวกเขาอย่างเอาใจใส่เป็นหลายๆอาทิตย์และหลายๆเดือนก่อนจะให้รับศีลล้างบาปท่านใช้เวลา วิธีเล่าแบบนิทานซึ่งประสบความสำเร็จมากเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกหลังคาเรือนและเมื่อเด็กๆกับแม่ๆมารวมตัวกันท่านจะพาเข้าไปในวัดและอธิบายความเชื่อด้วยความอดทนอย่างยิ่งด้วยความร้อนรนที่เปี่ยมด้วยความรักท่านจะกล่าวว่าฉันจะให้พวกเขา เข้าไปทางของเขาเอง แต่ฉัน เห็นเขากลับออกมาทางของฉัน ในกาลเวลาต่อมาท่านจะกลับไปเยี่ยมภารกิจที่ท่านเริ่มไว้โดยช่วงที่ท่านไปเทศที่อื่นนั้นได้มอบให้สงฆ์พื้นเมืองที่รับการฝึกฝนมาอย่างดีคอยดูแลงานอย่างต่อเนื่องในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะพบฟรังซิสที่เกาะซีลอนหรือว่าศรีลังกา หลังจากที่นี่ท่านได้ไปมาลากาและไปหมู่เกาะเครื่องเทศ โปโคชินไชน่าและบ้างก็ว่าก็เชื่อว่าท่านไปถึงฟิลิปปินส์เลยทีเดียว หลังจากนั้นเมื่อได้พบกับชาวญี่ปุ่นที่หลบหนีมาท่านก็อาสาเดินทางไปทำงานมิชชันนารีที่เกาะนั้นขึ้นฝั่งที่กาโกชิมะ ทางภาคใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขวนขวายร่ำเรียนภาษาแม้ถูกต่อต้านอย่างมากจากภิกษุทางพุทธของที่นั่นในการเทศของท่านนั้น ทั้งมีศาสจรรย์หลายอย่างเกิดขึ้นท่านได้ ให้ทั้งฟรังซิสเองและครูคำสอนที่ท่านฝึกไว้ช่วยเป็นครั้งคราวและประจำได้ประสบความสำเร็จในการทำให้คนมากมายเข้ามีความเชื่อจนว่าในช่วงเวลา สี่สิบ ปีจากนั้นมีชาวญี่ปุ่นมามีความเชื่อเป็นจำนวนถึง สี่แสน คนสิ่งที่เห็น เกี่ยวกับอารยธรรมจีนในญี่ปุ่นทำให้ฟรังซิสวางแผนจะไปประเทศประกาศพระสารที่นั่นซึ่งเรียกว่าเป็นอาณาจักรต้องห้าม แต่พวกคนจีนที่สัญญาจะพาท่านลักลอบเข้าไปประเทศจีน ไม่ปรากฏตัวหลังจากรอคอยถึงสามเดือนแต่ไม่เป็นผลลมพัดพาท่านไปสู่เกาะแห่งหนึ่งในทะเลจีนชื่อ Sunshine Island of Gatun ท่านเป็นไข้และสิ้นใจที่นั่นเมื่อวันที่สามธันวาคมหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองในปีหนึ่งห้าห้าสามพบว่าร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยแม้จะฝังไปสองเดือนแล้วจึงได้นำร่างของท่านกลับไปที่เมืองกัว และยังได้รับการเคารพอยู่จนทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม แขนข้างขวาของท่านตัด ตรง ตัดจากตรงข้อศอกถูกนำไปที่โรม บรรจุไว้ที่วัดของคณะเยสุอิตโดยคำสั่งของที่การใหญ่ของเยสุอิตในขณะนั้น ท่านรับการแต่งตั้งเป็นบุญราศีเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญเมื่อวันที่ สิบสอง หนึ่ง มีนาคม หนึ่งพันหก ร้อย ยี่สิบสอง โดยพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ สิบห้า และการทำงานแพร่ธรรม สิบ ปีของนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ทำให้ ท่านได้เดินทางเข้าอาณาจักรต่างๆมากกว่า ห้าสิบ แห่งทำให้คนกลับใจมาหาพระเจ้าเกือบล้านคน และได้วางรากฐานมั่นคงสืบมาในสนาม แพร่ธรรมใหญ่ๆของเอเชียถึงหกแห่งด้วยกัน ท่านจึงสมได้รับสมญาว่า อัครสาวกของหมู่เกาะอินดิส และเป็นองค์อุปถัมภ์ของสำนักกระทรวงเผยแผ่ความเชื่อโปรปกันดาฟีเดและประเทศมิสั่งทั้งหมดครับพี่น้อง เราก็ได้ยินชื่อของฟรังซิสเซเวียมาเยอะเลยแต่วันนี้เราได้ ทราบประวัติได้รู้จากประวัติที่ มีคุณพ่อ วิชาหิรัญญาการได้แปลไว้ใช่ไหมอันนี้ก็เราได้พบได้ฟังได้รู้เรื่องราวของท่านก็เป็นอะไรที่เราเห็นคนคนหนึ่งซึ่งอุทิศชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่มอบให้กับพระเจ้า ทั้งๆที่ตอนแรกนั้นไม่ได้มีความประสงค์ใดๆเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่เรียกเลือกแล้วก็อยู่กับท่านจน ชีวิตสุดท้ายของท่านเลยได้ทำงานหน้าที่ประกาศข่าวดีอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่า จะหานักบุญ องค์ใดๆที่จะมาเปรียบเทียบกับท่านฟรังซิสเซเวียที่เป็นมิชชันนารีอันยิ่งใหญ่นี้ก็คงจะยากลำบากเต็มทนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอเราได้วอนขอท่านนักบุญฟรังซิสได้เป็น ผู้ที่จะทำให้เราทุกคนนั้นมั่นคงเข้มแข็งและ มีความเชื่อที่เข้มแข็งเหมือนอย่างกับท่านและก็บรรดา พี่น้องคริสตชนทั้งหลายเราก็ต้องนับถือต้องต้องยอมรับว่าเราก็เป็นหนี้บุญคุณของนักบุญฟรังซิสด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด